กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม eieiko ฮัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราก็จะมาพากย์นะฮะในส่วนของเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับในส่วนของรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะฮะก็จะเป็นการต่อสู้นะครับสำหรับคุณ Vector นะฮะกับคุณ Evekura นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะฮะว่าใครมีสิทธิ์ชนะกันนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะฮะรับของรางวัลกันไปก่อนนะฮะแล้วก็มาวัดกันนะฮะว่าใครจะมีสิทธิ์ชนะระหว่างคุณ Vector กับคุณอีฟนะฮะก่อนที่เราจะปลดล็อกกันนะฮะภายในหนึ่งนาทีเรามาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับตัวละครคุณ Vector นะฮะยุงแดงนะครับหกดาวห้าดาวม่วงอัศวินกับเพื่อนหกดาวห้าดาวม่วงโอ้โหปู่บอมห้าดาวห้าดาวม่วงโซนิกห้าดาวห้าดาวม่วงเกวินห้าดาวสี่ดาวม่วงนะฮะยังไม่ ห้าดาวห้าดาวม่วงนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวละครอย่างซุยริวนะฮะห้าดาวห้าดาวม่วงนะฮะโอ้โหสุดจัดเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูคุณอีฟสักนิดนึงนะฮะทุกอย่างห้าดาวม่วงเลยทุกตัว ยกเว้นตัวละครนะฮะยุงแดงที่เป็นหกดาวห้าดาวม่วงนั่นเองครับก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครอย่างเกลวินของคุณอีฟนะฮะที่จะไล่เตะถึงห้าครั้งแล้วก็มีตัวละครโกเคสึนะห้าดาวม่วงที่ทำให้โล่ของฝั่งทีมนะฮะคุณอีฟอึดมากยิ่งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราไปผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นคุณ Vector นะฮะที่จะชนะเดี๋ยวเรา ใส่เข้าไปก่อนดีกว่าเอ้ยใส่เข้าไป สองพัน สองพัน ยี่สิบวิไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดพลาดก็คือพลาดฮะถ้าเกิดได้ก็ดี <laughs> ได้ก็ดีไปนะฮะแต่ถ้าเกิดพลาดก็พลาดนะครับบางทีมันขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าพลังเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูก่อนหน้านี้ดีกว่านะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศนะฮะก่อนที่คุณ Vector กับคุณอีฟจะมาเจอกันนั่นเองนะครับผมไปฮะสำหรับคุณ Vector นะฮะก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับผมมากดมาดูคุณอีฟก่อนสำหรับคุณอีฟนะฮะนี่ครับอย่างที่ดูกันนะฮะคุณอีฟความเร็วนะฮะโซนิกช้ากว่าแม้จะถึงอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับก็จะทำให้ตัวละครเปิดช้ากว่าแต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งครับก็คือคุณอีฟนะฮะมีโล่ที่ค่อนข้างถึกนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นตัว damage นะฮะอย่างยุงแดงนะครับทำให้ตัวละครอย่างยุงแดงนะฮะอึดมากๆเลยทีเดียวนะครับถูกไล่เตะโล่ก็ยังไม่แตกนะฮะก็นี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ตัวละครอย่างโซนิก แต่ว่ากลับกลับมาดูคุณ Vector นะฮะคุณ Vector เนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยถึงจะไม่มีตัวละครอย่างโกเกสึนะฮะโล่ไม่หนาก็จริงแต่ว่าโซนิกนะฮะ คอน Vector นะฮะเร็วกว่านั่นเองครับมีสิทธิ์ที่จะเร็วกว่ามากด้วยนะฮะยุงแดงได้โจมตีเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีคราวนี้โซนิกครับฝังสี่เงาสวยกลับคืนมาและดูจังหวะนะฮะตอนที่เกวินครับสไลด์ stun ซัดเข้าไปนะฮะถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆฮะแล้วก็ไล่เตะซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะยุงแดงได้โจมตีซ้ำโหโล่แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับและดูตัวละครเด็ดที่สุดนะฮะก็คือซุยริวครับทางทางอีคือยงยัดเข้าไปสิบสองล้านโล่แตกนะฮะ คือแบบโล่หนาขนาดไหนก็แตกนะฮะเดี๋ยวต้องไปรอดูอีกทีนะครับว่าตัวคุณอีฟนะฮะจะรับเท้านะฮะของซุยริวได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้ระหว่างคุณอีฟกับคุณ Vector จัดไปครับเรามาดูกันดีกว่าสำหรับคุณอีฟนะฮะช้ากว่าคุณ Vector อย่างแน่นอนคุณ Vector อยู่ฝั่งสีฟ้าคราวนี้ครับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงายัดไปก่อนใส่ตัวละครอย่างโกเคสึโลหนาใช่ไหมโลหนาใช่ไหมยุงแดงไล่ตอมไปหนึ่งครั้งเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งทีเตะสวนกลับขึ้นมาโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงายัดเข้ามาใส่ตัวละครอย่างโซนิกบ้างโอ้โหโล่แตกนะฮะยุงแดงได้โจมตีซ้ำโซนิกแตกเป็นที่เรียบร้อยเกวินเตะสวนกลับคืนไปบ้างครับคราวนี้ครับเกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun ซันเข้ามา stun สามตัวตัวไหน stun บ้างโอ้โหตัว damage อย่างยุงแดงของคุณอีฟนะฮะเรียบร้อยนะครับอุ้ยถูกเตะโล่แตกไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณอีฟคราวนี้ทางทางอีคือยงยี่สิบสองล้านใหม่ก็แต่โล่ยังไม่แตกฮะ damage ค่อนข้างแรงจัดๆเลยครับทำให้แถวหลังนะฮะเลือดหวบหวบลงมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวคราวนี้ครับเกวินเตะสวนกลับขึ้นมาแล้วก็สไลด์ stun ซัดเข้ามาใส่ตัวละครโอ้ยตัว damage นะฮะอย่างตัวละคร ซุยริวแตกไปที่เรียบร้อยคราวนี้ยุงแดงครับ ultimate skill ปาดเข้าไปจังหวะนี้แล้วยังไงต่อโกเคสึครับ ultimate skill เพื่อ heal เลือดนะครับและคุณอีฟไล่เตะจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปใส่ตัวละครอย่างเกวิน ไม่ไล่เตะแล้วครับสำหรับคุณอีฟนะฮะตัวละครเกวินนะครับยุงแดงไล่โจมตีซ้ำ โซนิกหายจากการติด stun นะครับแล้วเกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun ซัดเข้าไปจังหวะนี้บัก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  stun เข้าไปโอ้โหติด stun แถวหน้าสามตัวยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งแล้วยังไงฮะยุงแดงหายจากการติด stun ฮะแล้วก็ถูกเตะซ้ำเข้าไปตัวนี้ตอนนี้นะฮะตัว damage ทั้งหลายนะฮะหายไปหมดแล้วครับสำหรับฝั่งของคุณอีฟนะฮะก็คือตัวละครอย่างยุงแดงแต่ว่าคุณ Vector ฮะตัว damage ที่เป็นตัวละครหลักนะฮะอย่างตัวละครซุยริวนะฮะก็หายไปเรียบร้อยแล้วฮะเตวินเตะสวนกลับคืนมาบ้างโกเคสึครับ ultimate skill เลิศ ulti ซัดเข้ามาแปดแสนและยังไงต่อฮะโปบอมโอ้โห ตัวละครเกวินไล่เตะหนักๆหน่วงๆเลยนะครับอัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ซัดเข้ามาฮะติดฟอสไปหนึ่งครั้งแล้วยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปค่อยๆกระท้อโลไปครับจังหวะนี้อัศวินขับเคลื่อนปาดสวนกลับคืนมาบ้างป๊าบเข้ามาเก้าแสนแปด และยังไงต่อฮะโซนีไฮจากการติด stun เกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun ซัดเข้าไปจังหวะนี้แต่ว่าไม่มีการ stun แล้วนะฮะคราวนี้ต้องมาวัดกันว่าใครจะเป็นฝ่าย damage แรงกว่ากันแต่คุณอีเอ่อคุณ Vector นะฮะมีตัว damage ก็คือไล่โจมตีนะครับสำหรับยุงแดงเกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเตะสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งสำหรับเกวินแต่ว่าเกวินนะฮะไล่โจมตีใส่ตัวละครอย่างยุงแดงเพราะตัวละครอย่างยุงแดงของคุณอีฟนะฮะเอ้ยคุณ Vector นะฮะค่อนข้างที่จะ damage แรงนะครับเกวินก็เลยไล่ตีหนักๆหน่วงๆยุงแดง ultimate skill สวนกลับคืนไปโล่ยังไม่แตกฮะโอ้โหมีสิทธิ์นะฮะที่เป็นคุณอีฟแน่นอนครับจังหวะนี้และยังไงต่อฮะโจมตีธรรมดาไปเตะสวนกลับคืนมาแล้วยังไงต่อครับต่อยจังหวะนี้เข้าไปหนึ่งล้านและยังไงครับโจมตีธรรมดามาอีกหนึ่งครั้งอัศวินขับเคลื่อนครับเตรียมตัวบาหน้าเค้กจังหวะนี้ซัดเข้ามาสามล้านอัศวินขับเคลื่อนของคุณอีฟครับเปลี่ยนเป็นร่าง Transform Silver แล้ว ultimate skill เข้ามาจังหวะนี้ปั๊มเข้ามาสามล้านหนึ่งแสนแรงเหมือนกันแล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงาจากคุณอีฟคูลาซัดเข้ามาหนึ่งที เกวินฮะไล่เตะซ้ำเข้าไปใส่อัศวินขับเคลื่อนเข้าไป เก้าแสน เตะสวนกลับคืนมาบ้างของตัวละครอย่างเกวิน เกวินสวนกลับคืนไปครับหนึ่งครั้งและเกวินครับสวนกลับคืนมาของคุณอีฟนะฮะโอ้โหเกวินเตะเข้าไปหนึ่งล้าน เกวินเตะสวนกลับคืนมาหนึ่งล้านหกแสนสวนกลับคืนไปบ้างครับอืแต่ว่าไม่ติด stun damage ก็ไม่เข้านะฮะแล้วปู่บอมครับเตรียมตัวลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามาเอ้ยไม่ฮะโจมตีธรรมดาเข้ามาทำไมไม่ลมหมุนตัดเหล็กผมก็งงเหมือนกันคุณอีฟนะฮะโอ้โหเป็นต่อแล้วนะครับสำหรับตัวละคร อึดถึกเถื่อนนะฮะของตัวละครอย่างโกเคสึนะครับช่วยทำให้อัศวินขับเคลื่อนปู่บอมนะฮะไม่ตายได้นะครับ โอ้โหถูกเตะยี่สิบสองล้านใหม่ก็แต่โล่ไม่แตกนะอัศวินขับเคลื่อนสวนกลับคืนมาบ้างครับเข้ามาหกล้านหกแสนโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสี่เงาจังหวะนี้ซัดเข้ามานะฮะใส่ตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนอัศวินขับเคลื่อนครับรับแรงกระแทกอย่างหนักหน่วงนะฮะแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมานะฮะเพราะว่ามีเอฟเฟกต์ของ การ์ด buff นะครับเมื่อ โล่นะฮะเบาบางลงนะครับจะทำให้ตัวละครอัศวินขับเคลื่อนนะฮิวเลือดเพิ่มขึ้นมานั่นเองโกเคสึครับ ultimate skill สวนกลับคืนมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งล้านสี่ หนึ่งล้านสี่โจมตีธรรมดามาหนึ่งครั้งเกวินเตะสวนเข้ามาอีกหนึ่งที่อัศวินขับเคลื่อนครับป่าจางหวานี้บามโอ้โหเก้าล้านเก้าแถวหน้าเกือบตายนะฮะอัศวินขับเคลื่อนสวนกลับคืนมาบ้างจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเข้ามาสองล้านสามแสนแต่อัศวินขับเคลื่อนยังไม่ตายนะครับสำหรับคุณ Vector เกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun มาจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนครับอัศวินขับเคลื่อนเรียบร้อยเกวินเตะสวนเข้าไปแล้วโจมตีธรรมดามาอีกหนึ่งครั้งเกวินเตะสวนกลับคืนมาปู่บอมครับโอ้โหรับแรงกระแทกหนักๆหน่วงๆอย่างเดียวนะฮะโกเคสึต่อยเตะมาจากเกวินเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีติดไม่ย่อท้ออัศวินขับเคลื่อนปิดฉากในรอบสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหยังติดไม่ติดไม่ย่อท้ออยู่นะฮะเตะสวนกลับคืนไปยังติดไม่ย่อท้ออยู่เกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun ปิดฉากจังหวะนี้ซัดเข้ามาโอ้โห อึดจริงๆนะฮะแล้วก็เตะซ้ำยัดหน้าเข้าไปหนึ่งล้านสองแสนคุณอีฟชนะนั่นเองครับโอ้โหน่าเสียดายนะฮะถ้าเกิดสมมติตัวละครเกวินของคุณ Vector นะฮะ stun เกวินได้ผมคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่านี้นะฮะสำหรับคุณ Vector แต่ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยนะครับการที่ต่อสู้นะฮะก็ค่อนข้างมันมากๆนะครับสำหรับคุณ Vector กับคุณอีฟคุระนั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะคุณอีฟคุระกับคุณ Vector นะฮะได้มาโชว์มหาเทพสู้กันเรียบร้อยแล้วนะฮะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ